สวัสดีครับพี่น้อง ครับมาพ้อกันนี่แหละครับ กับ ทีมงาน แอมรถไถฟอร์ดซิ่ง มื้อนี้มา เปิดผานสาม ให้กับพี่น้อง เพิ่นปลูกอ้อยอยู่ฝั่งทาง บ้านไทยสันติสุข ทางอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ฝั่งนี้ พ้อกันมื้อนี้ครับผม ก็ ตรงกับวันที่ 17 มกราคม 2565 วันนี้มากันครับทีมงานของแอมรถไถฟอร์ดซิ่ง มากันสองคัน สามคันครับ สามคัน ก็จะมี นิวฮอลแลนด์ 6640 หนึ่งคัน แล้วก็จะเป็น อีกรุ่นครับ ก็จะเป็น 6610 มากันสามคันมื้อนี้ พื้นที่หม่องนี้ก็น่าสิอยู่ประมาณ เกือบ 40 ไร่ครับ 30 กว่าไร่ เกือบ 40 ไร่ เบิ่งโฉมหน้า โฉมตา ของทีมงาน แอมรถไถฟอร์ดซิ่ง มื้อนี้ครับบรรยากาศโดยทั่วไปก็น่าจะเป็น อากาศมื้อนี้ร้อนอบอ้าว รู้สึกว่าจะมี ท้องฟ้ามีเมฆครึ้ม ตั้งเค้าเหมือนฝนจะตกครับ มากันมื้อนี้สองคันครับผม มาไถลงผานสาม ให้เขาเจ้าปลูกอ้อย ทีมงานคุณภาพ มีการมีงานครับ ต้องการรถไถที่ได้มาตรฐาน คนขับ ลูกพี่คนขับใจดีครับผม ติดต่อได้ที่แอมรถไถฟอร์ดซิ่ง ทางพนมดงรักครับผม พ้อกันในมื้อนี้ครับ มันก็เป็น ท้ายๆ น่าจะเป็นช่วงท้ายๆ ฤดูกาล ของการปลูกอ้อยของ รู้สึกว่า หลายพื้นที่ครับ ดินแห้งแล้ว ปีนี้ ฝนรู้สึกว่าจะลงล่าช้า บางพื้นที่ก็ดินแห้ง ปลูกบ่ทันครับ มาแปลงนี้รู้สึกว่าดินความชื้นใช้ได้ครับผมว่า ความชื้นดี รู้สึกว่าจะ ถ้าปลูกก็น่าจะเกิด 100 เปอร์เซ็นต์ รื้อตอปลูกใหม่ครับ มันสภาพพื้นที่รื้อตอปลูกใหม่ พื้นที่เฮามื้อนี้ก็อยู่แปลงนี้ก็น่าจะเกือบรวมๆ 40 ไร่ครับ มากันสามคัน ทีมงานแอมรถไถฟอร์ดซิ่งครับ ก็ฝากกับพี่น้องไว้แน่ ฝากติดตาม กดถูกใจ ให้กำลังใจของทีมงานแอมรถไถฟอร์ดซิ่งเลยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ผลงานของแอมจังใดก็ฝากติดตามในคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับผม ก็พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ